และตอนนี้นะคะอ้อมก็มานั่งอยู่กับคุณแม่ที่มูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านสักหน่อยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อนางสาวลักษณีเลื่อนล่องนะคะ ก็ตอนนี้อายุ34 ปีแล้วค่ะ ก็มาทำงานที่นี่เกือบจะ10 ปีแล้วนะคะ
อืม
ค่ะ
คุณแม่ค่ะแล้วคุณแม่มาทำงานที่นี่ตอนนี้ดูแลเด็กทั้งหมดกี่คนคะ
ตอนนี้เด็กที่ดูแลอยู่ในบ้าน 12 คนค่ะ
อืมหนูอยากจะทราบว่าตั้งแต่เช้ายันถึงตอนค่ำเนี่ยคุณแม่ทำอะไรบ้าง
ก็ตั้งแต่ ต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ตี 5นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องถ้าเป็นช่วงเปิดเทอมเนี่ยก็จะต้องหุงหาอาหารให้น้องดูแลเรื่องการแต่งตัว
อืม
กวาดดูการอาบน้ำน้องไปโรงเรียนอะไรประมาณนี้ค่ะ จนกว่าเขาจะได้ไปโรงเรียนเสร็จแล้วก็มาดูมาอยู่ที่บ้านก็ตอนเช้าก็พอดีที่บ้านมีลูกเล็กอยู่
อืม ค่ะ
อนุบาลนะคะก็ต้อง
อืม
จัดการเรื่องอนุบาลให้เสร็จก่อนส่งน้องไปโรงเรียน
อ่ะแล้วเด็กๆอย่างเงี้ยเลี้ยงยากไหมคะ เพราะว่าเด็กๆหลายคนแบบนิสัยใจคอก็ไม่เหมือนกัน
ก็ อ๋อก็เด็กเล็กอะค่ะเด็กเล็กจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่เพราะว่าเขาจะมีความซุกซนน่ารักเป็นของตัวเองแล้วก็เด็กโตก็จะมีนิดๆหน่อยๆอะค่ะแต่ว่า
อืม อ่า
ก็ได้ค่ะไม่ยากมากค่ะ
อืม คุณแม่ใช้กลยุทธ์อะไรในการทำให้เด็กๆเนี่ยอยู่แบบว่าไม่ดื้ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ต้องเป็นได้ทุกอย่างสำหรับเขาอะค่ะเป็นทั้งแม่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งคุณครู
อืม อืม
เป็นได้หมดอะค่ะตามที่เขาอยากให้เราเป็น ก็คืออย่างแรกเลยเราก็ต้องใส่ใจในรายละเอียดของแต่ละคนก่อนนะคะก็คือเรารู้ว่าคนนี้
อืม
ตอนนี้เรียนถึงไหนแล้วคนนี้ ชอบอะไรคนนี้โตขึ้นอยากเป็นอะไรประมาณนี้ค่ะคือเราต้องรู้ก่อนว่าน้องเขา มีจุดมุ่งหมายในชีวิตของเขายังไงแล้วเราก็คอยที่จะสานต่อให้เขาประสบความสำเร็จในแต่ละด้านของเขาอะค่ะ
อืม อ๋อแล้วตอนนี้ที่คุณแม่ดูแลมาเนี่ยมีลูกๆที่โตไปแล้วก็ทำงานแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะมีแล้วค่ะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงกับพวกเขาบ้างคะ
ก็ภูมิใจมากค่ะก็ดีใจที่ว่าเขาประสบความสำเร็จได้โดยตัวของเขาเองแล้วก็
อืม อืม
มีเราที่คอยเป็นกำลังใจให้เขาอะค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องมาเป็นคุณแม่หรือว่าจะมาดูแลเด็กๆนะคะก็คือเราเคยทำงานเกี่ยวกับเด็กมาก่อนเราก็ลองว่าลองดูซิ
อืม ค่ะ
มาสัมผัสดูที่ว่าเด็กแต่ละคนเด็กแต่ละที่เขาจะเหมือนกันไหมแต่พอมาอยู่ด้วยพอมาอยู่เข้ามาอยู่แล้วรู้สึกว่าเด็กทุกคนก็เหมือนกันนะเขาก็มีความน่ารักมีความแตกต่าง
อืม ค่ะ
ของแต่ละคนนะคะเราก็เลยสัมผัสง่ายหน่อยแล้วก็เข้ามาค่ะแม่จะรอดูทุกคน
อืม อืม
จะรอดูว่าลูกๆทุกคนจะประสบความสำเร็จคือบางคนถ้าเขาประสบความสำเร็จเราก็โอเคแต่ว่าคนไหนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็จะเป็นกำลังใจให้เขาอยู่ได้ในสังคมประมาณนี้ค่ะ
อืม ค่ะ แล้วทำงานตรงนี้เคยคิดท้อบ้างไหมคะ
ก็มันมีเป็นบางช่วงอะค่ะบางช่วงนี้เรามีความรู้สึกว่าเราเต็มที่แล้วแต่ว่ามันมีอะไรที่เข้ามาโดยที่ทำให้เราแบบรู้สึกเครียดรู้สึกเสียใจแต่ว่า
อืม อืม
ก็พยายามทำให้ดีที่สุดพยายามอดทน
อืม
เพื่อที่จะดูว่าต่อไปเขาจะเป็นยังไงเราต้องอดทนให้ถึงที่สุด
อืม
คือถ้าสมมติว่าเราอดทนแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าเรายังเสียใจอยู่หรือว่ายังร้องไห้อยู่ เราก็ต้องปลอบใจตัวเองอะค่ะก็คือก่อนอื่นเราก็ต้องบอกปรึกษาพี่โตของบ้านประมาณนี้ค่ะว่าเราแม่เป็นอย่างงู้นนะแม่เสียใจอย่างนี้ประมาณนี้เด็กโตเขาก็จะให้กำลังใจพี่โตเขาให้กำลังใจบอกแม่ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกเราก็จะอดทนค่ะคืออดทน
อืม ค่ะ อืม อืม
คือบางทีเราอยู่กับเด็กๆใช่ไหมคะเรารู้ว่าน้องเขาไม่มีใคร
ค่ะ
นอกจากเรา
อืม
เหมือนเรากลับไปบ้านเนี่ยเรายังมีแม่ยังมีญาติยังมีใครรออยู่
ค่ะ อือฮึ
แต่ถ้าสมมติว่าเราตรงนี้เราท้อเราออกไปเนี่ยแล้วเราถามตัวเองว่าน้องจะอยู่กับใคร
อืม
แล้วใครจะเป็นกำลังใจให้เขาใครจะดูแลเขา
อืม
คิดแค่นี้ค่ะเราก็ต้องต่อสู้ต่อไป
คิดแค่นี้ เหมือนเราผูกพันกับเขาด้วย
ใช่ค่ะคือบางครั้งโกรธก็จริงแต่ว่าบางที ได้ไม่นานหรอกค่ะคือ
คิดว่าเขาเป็นลูก
ใช่ค่ะมันทำไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
อยากจะทำให้ได้บางครั้งนะคะบางทีแบบคือเหมือนท้อมากแล้วแต่ว่า อย่าเลยไม่เป็นไร
อืม
ทำได้อดทนได้ทำได้ค่ะ
ด้วยความรัก อืม
นะครับ
ครับ
ที่ไปโรงเรียนได้ดูทีวีด้วย
ได้ดูทีวีด้วย ก่อนอื่นก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะได้เข้ามาสัมผัสชีวิตความเป็นอยู่ของเด็กๆของคุณแม่ที่หมู่บ้านเด็กโสสะค่ะเพราะว่าการได้มาครั้งแรกอะค่ะอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าประทับใจในการเลี้ยงดูแบบครอบครัวเพราะว่าเหมือนที่แม่เลี้ยงดูตอนนี้แม่เลี้ยงลูกด้วยความรู้สึกเลี้ยงลูกด้วยความรักไม่ได้คิดว่านี่คือการทำงานแต่เราคิดว่านี่ก็คือครอบครัวของเราครอบครัวของเด็กๆทุกคนเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ถ้าทุกท่านนะคะมีจิตศรัทธาที่จะช่วยเหลือตรงนี้คุณแม่คิดว่า ท่านมาถูกที่แล้วรับรองค่ะว่าทุกคนจะได้รู้ว่า สังคมนี้ยังมีความรักยังมีเด็กๆที่น่ารักอยู่ที่นี่อีกที่หนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะคะว่ามูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยนะคะอยู่ในกรุงเทพอยู่ใกล้กรุงเทพก็จริงนะคะ หลายคนเนี่ยก็คงจะคิดว่าเอ๊ะไปบริจาคที่ต่างจังหวัดก็ได้นะคะเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยคงจะได้รับเต็มที่แล้ว บางทีเนี่ยเขาก็ไม่ได้ต้องการเงินทองหรือว่าสิ่งของนะคะ ถ้าใครเนี่ยอยากจะหยิบยื่นความรักให้เขานะคะ มากันได้เลยค่ะ ที่มูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ของเด็กกำพร้า 34 คน เธอทำทุกอย่างให้พวกเขา ทั้งๆที่ไม่ใช่ลูกแท้ๆของเธอ
ไม่ว่าเขาจะมีปัญหาอะไรต่างๆมา แค่แม่ได้สัมผัสได้ก่อนก็คือเขาเป็นลูกแม่แล้วค่ะ เขาเรียกเราว่าแม่นะคะ เราต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ ส่งลูกไปถึงฝั่งให้ได้
คุณแม่กรองทิพย์เป็นหนึ่งในคุณแม่ที่ดูแลเด็กในมูลนิธิเด็กโสสะร่วมบริจาคเพื่อช่วยเหลือเด็กเหล่านี้ เราเชื่อว่าการมอบครอบครัวทดแทน คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขา